สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Songkran Channel นะครับ วันนี้จะมา พามาแบ่งปันความรู้นะครับทำการเปลี่ยนจอโทรศัพท์นะครับ อันนี้ โทรศัพท์เป็นรุ่น Samsung Galaxy A21s นะครับ A21S นะครับ เป็นโทรศัพท์ที่ ของลูกชายนะครับจอมันแตกเสียนะครับ ก็เลยสั่งจากออนไลน์มาเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็คือฝาหลังนะครับ ชิ้นส่วนผมถอดออกไปแล้วนะครับ ก็ได้ทำการสั่ง จอโทรศัพท์มานะครับ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยน สั่งมาก็ไม่ใช่จอแท้นะครับ อันนี้เป็นจอที่แตกนะครับ ที่ให้ดูนี่ จอแตก ก็มาแบ่งปันความรู้กันเนาะ เผื่อท่านที่จะเอา ดูแล้วก็ ท่านสามารถทำตามได้นะครับ ประหยัดค่าใช้จ่าย อยากจะลองทำ ลองเปลี่ยนด้วยตัวเองดูครับ สั่งมาก็จะไม่ต้องจ้างช่างเนาะ อันนี้นี่ครับก็สั่งจอมาเดี๋ยวผมเปิดจอให้ดูนะครับ นี่ครับก็จะได้ มีฟิล์ม กระจกกันรอยนะครับ แล้วก็ บัตรรับประกันภายในซองแล้วก็จอนะครับ เนี่ยครับจอที่สั่งมานะครับ แต่ไม่ใช่จอแท้นะครับ เป็นจอ เทียบ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะทัชดีหรือเปล่านะครับ เพิ่งลองสั่งเหมือนกันครับ เนี่ยครับดูด้านหลัง ดูมันก็ดูไม่ค่อยออกครับ มันไม่ค่อยแตกต่าง แต่จอแท้ก็มีนะครับ สามารถสั่งจอแท้ได้นะครับ ในออนไลน์ จอแท้ก็มีราคาที่สูงขึ้น อันนี้เราสั่งมาลองใช้ดูก่อน มาลอง สัมผัสดูว่า จะลื่นดีไหม หรือว่าสีสันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวมาลองดู อันนี้เราก็ประกอบเลยนะครับ มาเริ่มประกอบเลย สายแพรมันจะอยู่ด้านล่างเนี่ยครับ แล้วมันก็จะมีรูลอดอยู่ตรงเคสอยู่ตรง body มันเนาะ body ด้านล่าง มันจะมีรู แล้วก็สอด สายแพรผ่านเข้าไปได้เลยครับ พอสอดมาแล้วก็พลิกมาฝั่งทางด้านแบตเตอรี่นะครับ สายแพรที่มันพาดผ่านแบตเตอรี่มาตรงนั้นเราต้องแกะออกอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเชื่อมกันกับ สายแพรตัวนี้ สายแพรมันปิ้นมามันก็จะมีกาวสองหน้า ให้แตะ กดด้านหลังของสายแพรนะครับ ให้มัน ติดแน่นกับ body นะครับ มันจะมีกาวสองหน้าอยู่ ตอนที่เราแกะออกก็จะเป็น ใช้ไขควงแบนๆนะครับแงะออก ตอนนี้มันก็ยังเหนียวอยู่นะครับ เรากดลงไปให้มันแน่นๆ พอรู้ว่าแน่นแล้วก็เราก็ใส่สายแพรได้เลยครับ สายแพรที่พาดผ่าน แบตเตอรี่นะ ตัวนี้มันก็จะเข้าไป โยงไปหา เมนบอร์ดใหญ่นะครับ สายแพรที่พาดผ่านไปนี้ก็จะเข้าไปเมนบอร์ดใหญ่ อันนี้ผมถอดสายแบตเตอรี่ออกด้วยครับ ก็เลยอันนี้ครับ เป็นปุ่มเล็กๆตัวนั้นเราก็ใส่ไปเข้าไป ก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยฮะ ครับก็ขอข้ามขั้นตอนเลยนะครับ มาถึงการประกอบแล้วครับ ตอนนี้ก็จะมา test ให้ดูแล้วครับ ผมได้ลงกาวไปแล้วลง ทากาวรอบๆไปแล้วครับ แล้วก็ติดฟิล์มไปแล้ว แล้วก็ test เรียบร้อยแล้วครับ เนื่องจากว่าตอนที่ผม ถ่ายคลิปก่อนนั้นความจำโทรศัพท์เต็มนะครับ มันก็เลยโทรศัพท์ก็เลยตัดไป แต่ผมไม่ได้มองดู ว่าโทรศัพท์มันตัดไป พอมาดูไฟล์แล้วมันไม่เต็มครับ แต่ผมว่าผมก็ประกอบไปเรื่อยจนมันเสร็จแล้วก็เลย ไม่ได้ ให้ดูตอนลงกาวตอนใส่กาวตอนประกอบนะครับ อันนี้ก็ประกอบเข้าที่หมดแล้วนะครับ ฝาหลังก็ใส่เรียบร้อยนะครับ ฝาหลังเขาก็สวยนะครับเนี่ยสีลุ้งๆครับ เจอกล้องเจอแสงก็เป็นสามารถเป็นสีประกายลุ้งครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตอนลงกาวถ้าเพื่อนๆอยากดูตอนใส่กาวก็ให้ ย้อนกลับไปดูคลิป ก่อนหน้านี้ของผมก็ได้นะครับ ที่ทำใน Samsung Galaxy J7 นะครับ อันนี้เราก็มาลองทัชสกรีนนะครับ แต่จริงๆผมก็ลองมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ จอ ราคาไม่แพง แต่ก็ให้คุณภาพที่ดีนะครับ ทัชได้ลื่น ทัชได้ทุกปุ่มครับ จอตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ปุ่ม back ปุ่ม home ปุ่มกลับใช้ได้หมดเลยครับทั้ง3ปุ่ม เนี่ยฮะ แล้วก็ลอง test เข้า TikTok เข้า ดูกดเข้ากดออกไปเรื่อยครับ ลอง test กล้องนะครับ ก็ท้ายๆคลิปแล้วครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ อาจจะไม่เต็มคลิปนะ ต้องขออภัยก็เนื่องจากติดขัดปัญหาหลายอย่างนะครับ ก็ตามที่บอกไปข้างต้นนะครับว่าติดปัญหาตรงนั้น เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำให้ดีขึ้นนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรมาแบ่งปันอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ